สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตคนสวนยามเช้า พอมีเวลาว่างก็สิสะสมบุญทำบุญตักบาตรยามเช้าค่ะพี่น้อง ก็เป็นวิถีชีวิตง่ายๆของคนอีสานที่มาอยู่ภาคใต้ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้า
สัพพะโรควินิมุตตัวสัพพสันตาปวัติตัวสัพพเวรมติกันตัวนิพุตัวสตวังภวตาปิโยวิวัสันตุสัพ โลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุสาธุ
เป็นฮอดบ้านเฮาเว้ย เอาล่ะ ครับ ครับมีจิตอธิษฐานเอาเด้อ สาธุเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าเรือนมารับกุศลบุญกุศลให้ลูกโยม สาธุยาถาวลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาอนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขั ง พาลัง สตวัสสาจะยุจะธนะวัฑฒโก ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เจริญ เจริญ เอวัง โหนตุ